สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนจะมาแนะนำสินค้าอีกหนึ่งตัวในตลาด TFEX ค่ะ นั่นก็คือ Japanese Rubber Future ค่ะ
สำหรับตัว Japanese Rubber Future นะคะ ก็คือสัญญาซื้อขายที่อ้างอิงโดยแผ่นยางรมควันชั้น 3 นะคะ ที่มีการซื้อขายกันในตลาดซื้อขายล่วงหน้าของประเทศญี่ปุ่นค่ะ
แล้ว Japanese Rubber Future เนี่ย เราสามารถเทรดได้กันเดือนไหน และมี Contract Size เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็สามารถเทรดได้ทุกๆเดือนเลยค่ะ ติดกันเป็นเวลา 6 เดือนที่ใกล้ที่สุดนะคะ ส่วนในเรื่องของ Contract Size นะคะ 1 เหรียญจะเท่ากับ 300 บาท และการเคลื่อนที่ของราคาค่ะจะอยู่ที่ 30 บาทค่ะ
เรามาดูกันค่ะว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อราคาของ Japanese Rubber Future ค่ะ
ก็จะมี 3 ปัจจัยหลักๆนะคะ ข้อที่1นะคะก็จะเป็นเรื่องของราคายางค่ะ เรื่องที่2นะคะก็จะเป็นวัตถุประสงค์ทางอุตสาหกรรมนะคะ อย่างเช่น 1 เครื่องมือทางการแพทย์ค่ะ 2 ยางรถยนต์ค่ะ แล้วก็ข้อที่3นะคะก็จะเป็นในเรื่องของปริมาณการผลิตนะคะ เพราะว่า 80% อยู่ที่ประเทศไทย มาเลเซีย แล้วก็อินโดนีเซียค่ะ
คราวนี้เรามาลองดูโจทย์ตัวอย่างกันนะคะว่า Japanese Rubber Future เนี่ยมีการเทรดทำกำไรกันอย่างไรค่ะ ตัวอย่างนะคะนาย A เปิดสัญญา JRF Series H21 นะคะลองอยู่ที่ 210 จุดค่ะ ต่อมาราคายางนะคะ JRF Series H21 นะคะ ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 225 จุด เท่ากับขึ้นมา 15 จุดนะคะ จากนั้นเราก็มาคำนวณกำไรขาดทุนกันค่ะ โดยนำส่วนต่างราคา คูณจำนวนสัญญาและคูณ Contract Size นะคะ เท่ากับว่าเราจะได้กำไรกันค่ะ จากตัวอย่างที่เรายกมาให้เห็นนะคะ เราจะได้กำไรเท่ากับ 4,500 บาทค่ะ
ถึงยังไงนะคะ การลงทุนก็ยังมีความเสี่ยงนะคะ ถ้านักลงทุนท่านใดนะคะ อยากลดความเสี่ยงนะคะ สามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้นะคะ ในเพจ Classic Ausiris ของเราได้เลยค่ะ
หรือนะคะ LINE แอดนะคะ Classic Ausiris ค่ะ
สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน TFEX ได้ที่เว็บไซต์ caf.co.th Facebook และ LINE @Classic Ausiris หรือโทร 026180630